The Mask Ghost <laughs> สวัสดีครับคุณยุทธ
สวัสดีครับพี่เน่
อ่าฮะ อ่าสบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
อืฉีดวัคซีนก็รอคิวเนาะช่วงนี้
ครับ
เออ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 ตอนนี้ก็ยังวิ่งรถวิ่งอะไรไม่ได้เลยเนาะใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับพี่ใช่ครับผม
เออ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 สู้ๆไปด้วยกันนะ
ครับผม
เออวันนี้โทรมาจากที่เดิมป่ะฮะ
ที่เดิมครับพี่
ครับผมสมุทรปราการใช่ไหม
ที่ทำงานผมมาอยู่สมุทรปราการแต่ว่าพักผมจะอยู่แถวแถวอ่อนนุชพี่
อ่า อ๋ออ่อนนุชอ่อนนุชตรงใกล้ๆวัดแม่นาคเนาะใช่ไหม
ผมอยู่ทางฝั่งประเวศอะพี่
อ๋อฝั่งประเวศอีกฝั่งหนึ่งโอเค
ครับผม
เพราะว่าตัวผมเองเมื่อก่อนนี้ก็พักอยู่แถวรามคำแหง ก็จะมาทางฝั่งพระโขนง แล้วก็ยาวไปอ่อนนุชไปทางโน้นได้ไปอีกทางหนึ่ง เออเคยไปไหว้บ่อยๆสมัยแต่ก่อนนะตรงวัดมหาบุตรอ่ะ
เออ
ตั้งแต่ยัง
มันจะรู้ได้สองทางพี่ตรงนั้นมันจะทะลุออกทางนี้ก็ได้
เออมันมีสองทางใช่ใช่ใช่
ออกทางพัฒนาการแล้วเข้าศรีนครินทร์ก็ได้หรือจะเข้าทางสุขุมวิทก็ได้
เออ เออเออเออโอ้โหนี่เป็นคนขับรถนี่เราไปเถียงไม่ได้เลยนะเพราะว่าเขาต้องรู้ดีกว่าเราอยู่แล้วโอเคตอนนี้ก็มีพี่ยมมาให้กำลังใจนะแล้วก็มีอีกหลายท่านนะบอกว่าพี่ยุทธ สู้ๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะวันนี้มาในเรื่องขอไปด้วยเรื่องราวเป็นยังไงเชิญเลยครับคุณยุทธ
ครับผมคือตอนนั้นอ่ะมันย้อนไปสักมา5-6 ปีก่อนนะพี่
อืม
ตอนนั้นผมทำงานมาทำงานเป็นไอ้นี่ละคนขับรถบรรทุก
ครับ
คือผมก็ขับรถบรรทุกตอนนั้นผมขับรถบรรทุกพวกไอ้พวกลูกลังพวกอะไรเงี้ยเป็นรถสิบล้อใหญ่ๆนะ
เออ
ก็คือช่วงนั้นน่ะงานมันเร่งอะผมก็ต้องวิ่งกลางคืนกันด้วยไงวิ่งกันทั้งคืนอะวันนั้นอะ
ครับ
คือกลางคืนผมมาใส่วิ่งกันว่าหนึ่ง รถไม่ติดสองมันไม่มีพวกตาชั่งอะเพราะพวกผมชอบแบกกันอะแบบเกินน้ำหนักเกินอะ
เออเออ ครับ
แล้วก็ชอบวิ่งทางลัดเพื่อว่าจะได้ทำเที่ยวได้เพราะว่าทางมันไกลอะบางทีเราก็ต้องออกทางลัดเลี่ยงเมืองอะไรเงี้ยเนาะ
เออเออ
คือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีที่ผมบอกอะแหละ
ครับ
คือตรงนั้นน่ะมันมีบ่อลูกรังอยู่
อืม
ผมก็ขับรถเข้าไปเอาลูกรังระหว่างที่ผมรอคิวเนี่ย ผมก็ยืนคุยกับเพื่อนผมอยู่ใต้ต้นไม้ ผมก็นั่งคุยนั่งกินอะไรกันเนี่ยแหละพอถึงเวลาปุ๊บผมก็เอารถไปจอด
อืม
แมคโครก็ตักใส่มาปุ๊บผมก็เลยบอกตะโกนบอกคนขับแมคโครบอกพี่ แน่นๆเลย เขาบอกมันจะคุมผ้าใบไม่ได้นะเว้ย บอกโอ้ไม่ต้องกลัวหรอกพี่แถวนี้ไม่กลางคืนมันไม่มีตาชั่ง
เออ
เขาบอกเออเรางั้นก็ระวังระวังเลยทางหลวงมันไม่หยุดดึกๆมันมีนะเว้ยเขาก็แซวกันนะ
ครับครับ อา
ผมก็เล่นกันนะคุยกันฮาๆแล้วผมก็ไปของผม ระหว่างที่ผมขับรถออกจากบ่อลูกรังเนี่ยพี่บอกก่อนนะพี่ บ่อลูกรังมันจะเข้าไปในเขาพี่แล้วมันก็จะเป็นทางลึกๆเหมือนก้นหอยอะพี่แบบ
เออเออ
ขับม้วนลงไปอะ ไอตอนลงไม่ใช่ไอตอนขึ้นเนี่ยลำบากพี่เพราะหนึ่งรถมันหนักแล้วมันก็ขึ้นไปได้ทีละนิดทีละนิดค่อยๆไต่ไปอะพี่
ครับ
แต่พอมันจะสุดทางปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นถนนใหญ่แล้ว ผมก็ต้องจอดเพื่อเปลี่ยนเกียร์ก่อนเพื่อเราให้รถมันมีกำลังไง ระหว่างที่ผมเลี้ยวซ้ายออก
เดี๋ยวนะเราไปคนเดียว
คนเดียวพี่
เออเออเออ
ผมกำลังขับรถออกไปจากถนนใหญ่แล้วปุ๊บพอนั้นผมก็ขับไปเรื่อยๆ
ครับ
ความเร็วประมาณ50-60อะผมก็ขับผมไปเรื่อยๆไม่คิดอะไร แต่พอมันมาถึงทางลัดที่ว่ามันจะออกไปจังหวัดสระบุรีได้
เออ
มีทางลัดจุดเส้นนึงเป็นเส้นเลี่ยงเมืองอ่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นทางเปลี่ยวๆหน่อยเขาบอกทางเนี้ยมันถึงไวนะบอกมันเอาไปออกทางอำเภอเนี่ยแป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
อืม
บอกอย่างนั้นเลยเหรอพี่เขาบอกเออแต่เองจะกล้าขับไปหรือเปล่ามันไม่มีบ้านคนเลยนะเว้ยมันมีแต่เขามีแต่ป่า
เออ เออ
ยิ่งที่สำคัญผีดุด้วย
เออ
โจรดักปล้นก็มี
เออ
บอกเราจะไปกลัวมันทำไมล่ะเราอยู่บนรถอ่ะ
เออ
บอกโจรก็โจรวิ่งตัดหน้าจะชนซะให้ละ
โจรก็ไม่มาน่ามาปล้นรถขนดินหรอกอืม
พอปล้นพวกมันจะเอาไอ้นี่ไงพวกน้ำมันพวกแบตเตอรี่อย่างเงี้ย
อ๋อเอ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 ออันนี้ผมไม่รู้จริงๆอ่ะโอเค
ระหว่างที่ผมขับไปอยู่เงี้ยผมก็สังเกตเห็นมันมีศาลาไม้อยู่ศาลานึงเหมือนศาลาเรารถเก่าๆที่เขาไม่ได้ใช้เลยล่ะ
อืม ครับ
ผมก็ยังคิดว่าใครก็มาสร้างไว้เนี่ยมันมีรถวิ่งผ่านที่ไหนใครจะมานั่ง
อืม เออ
ผมก็ขับเลยไปมันมีสองสามศาลาแล้วครับเนี่ยบอกเอ้ย ทำไมมันสร้างทีอย่างนี้อ่ะ
ครับ
ในใจคิดอ๋อเมื่อก่อนอาจจะมีรถโดยสารเคยวิ่งก็ได้แต่ช่วงนี้เขาอาจจะยกเลิกไปแล้ว
อา ครับ
ระหว่างที่ผมขับไปเนี่ยมันมีศาลาหนึ่งแล้วมันก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆแบบมืดเลยนะ มีคนอยู่คนหนึ่งอ่ะยืนอยู่ ผมก็เลยประมาณว่าผมจอดรถพอดีตรงนั้นอ่ะ
อืม
ผมจอดลงไปฉี่ไม่ใช่เราปวดฉี่ไง
เออๆ
เลยจอดรถไปฉี่แล้วผมเดินกลับขึ้นรถมาปุ๊บเนี่ยผมนั่งอยู่หน้ารถพอดีผมก็เห็น ผู้หญิงคนนั้นอ่ะเดินออกมาจากศาลา
เออ
แล้วก็เดินมาขวางหน้ารถผมไว้
เฮ้ย
ผมบอกเฮ้ยมายืนขวางหน้ารถอะทำไมผมก็บีบแตรใส่แป้นทีนึงคือตามหลักคนเราอะถ้าได้ยินเสียงบีบแตรมันต้องตกใจคือกระโดดหลบแล้ว
เออ ครับ
หรือไม่เขาก็ต้องเดินมาถามแล้วว่าเขาขอความช่วยเหลืออะไรเขาก็ต้องเดินมาคุยกับเราแล้วพี่
เออๆ
เนี่ยบอกโอ้ยคนนี้เขามายืนขวางทำไมอะ มาสักพักหนึ่งไม่ถึง3 วิแล้วพี่มายืนอยู่ข้างประตูฝั่งคนขับมองจากกระจกอ่ะ
โอ้โฮ
ผมบอกเฮ้ย ใครวะเนี่ยมายืนอะไร ผมก็ได้ยินเสียงเคาะตึกตึกตึกเหมือนเขาเคาะประตูรถผมอ่ะผมก็เปิดกระจก
อืม
ผมก็ถาม พี่ไปไหนเนี่ยมายืนอะไรตรงนี้นะมันอันตรายนะเนี่ย
อา
ถ้าดีนะรถผมจอดอยู่แล้วพี่เดินออกมาจังหวะผมวิ่งมาเนี่ยถ้าเกิดผมชนพี่ขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เขาบอกขอไปด้วยคนสิหนู
เออ
ขอไปด้วยคนได้ไหม
เขาอายุเยอะแล้วใช่ไหม
อายุประมาณ50อะครับผม
โอ้โฮเออๆ
ใส่ชุดประมาณเหมือนเสื้ออะไรสก๊อตเหมือนคนที่เขาตัดอ้อยหรือว่าทำนาใส่อะ
เออๆ
แล้วก็เป็นกางเกงวอร์ม
เออ
แล้วก็มือหนึ่งอ่ะหิ้วกระเป๋ากระเป๋าผ้าเก่าๆแล้วเขาก็ใส่หมวก
ครับ
ไอ้หมวกมอมนะคล้ายๆหมวกใบเล็กๆหน่อยอ่ะหมวกสีแดงอย่างนั้นอ่ะผมก็จำไม่ได้นะ
เออ ครับ เออ
ผมก็ถามพี่แล้วพี่จะไปไหนเนี่ยบอก ขอติดรถเข้าตัวเมืองหน่อยจะไปหาลูกสาว
อืม
บอกแล้วพี่ทำไมไม่ไปตอนเช้าตัวตอนเช้าอ่ะมันยังพอมีรถวิ่งนะรถตู้ก็มี
ครับ
ของทงของแถวก็มีพี่บอกว่า
เออ
จะไปตอนนี้ด่วนเลยหัวใจผมคิดเอ้ยเขาอาจจะมีธุระด่วนก็ได้ อีกใจนึงก็คิดเอ้ยโจรบ่นกต่อบ่มันหลอกเราบ่ปล้นหรือเปล่า ผมก็นั่งคิดไปอีกสักพักก็บอกว่าเอ้ย ผู้หญิงแบบนี้ไม่น่ามีปล้นหรอกส่วนมากจะเป็นแบบพวกสาวๆสวยๆมากกว่า
ครับ
ที่หลอกปล้น
เออ
ผมก็เลยบอกงั้นพี่ขึ้นรถเลยครับ ประตูผมไม่ได้ล็อกนะ
เออ
พักเดียวผมไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูนี่เขาขึ้นมานั่งอยู่ข้างผมแล้วอ่ะ
โอ๊ย
ผมบอกอุ้ยพี่ขึ้นมาตอนไหนเนี่ย ไม่ได้ทันไอ้ง่ายตามหลักอ่ะขึ้นรถมาหนึ่งมันต้องได้ยินเสียงเปิดประตูใช่ไหมพี่
ใช่ๆ
ไอ้รถผมมันเป็นรถรุ่นเก่าอ่ะคือเสียงประตูมันต้องดังแล้วเพราะเหล็กชนเหล็กอ่ะ
อ๋อต้องดึงแรงๆต้องดึงแรงๆเออ
ใช่เหล็กชนเหล็กอ่ะดังตั้งอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ
เหล็กชนเหล็กอ่ะโอ้เอ้ย ขึ้นมาตอนไหนเนี่ย ผมก็เลยถามพี่พี่ขึ้นมาตอนไหนอ่ะ บอกขึ้นมาเมื่อกี้แหละที่น้องเรียกนั่นแหละ
อืม
ผมก็เลยขับรถออกไป ผมก็บอกพี่รถผมจะร้อนเลยนะคันรถผมเก่าแล้วแอร์ไม่ค่อยเย็นเขาบอกไม่เป็นไรหรอกเขาว่าอย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอก
อืมอืม
ผมก็ขับไปผมก็ถามพี่แล้วพี่เป็นคนที่บ้านพี่อยู่ในนี้เหรอ
เออ
บอก บ้าก็อยู่ในนี้แหละบอกในใจคิดมีคนขับคนหนึ่งเขาบอกว่าตรงนี้มันไม่มีบ้านคนนี่หว่า
เออโอ้โฮไอ้เรานี่ใจเด็ดนะไปรับมาเออๆ
ผมก็ขับรถไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
ผมก็ถามพี่ แล้วลูกสาวพี่อยู่ในตัวเมืองไหนตัวเมืองสระบุรีใช่ไหม
เออ
บอกใช่จะไปหา ว่าลูกสาวทำงานที่ไหนเนี่ยผมก็ถามอย่างเงี้ยเผื่อว่าจะไปดีได้
เออ
บอกว่าลูกสาวทำงานอยู่ในตลาดนั่นแหละ บอกแล้วพี่ไปตอนนี้พี่ไม่กลัวเลยเหรอถามจริงเขาบอกตรงนี้ผีมันดุพี่นะมันลมผีมันหลอกนะ
เออ ครับ
เขาตอบผมมาว่าไงรู้ไหมพี่บอก
เออ
ไม่กลัวหรอกเพราะพี่ก็เป็นผีเหมือนกัน
เฮ้ย
บอกเอ้าทำไมพี่พูดอย่างนี้อ่ะผมยังกลัวอยู่นะ
เออ โอ้โฮ
ใจคิดปุ๊บแกหยอกผมหรือเปล่า
เออ
ระหว่างทางอ่ะเขาก็ขอสะกิดผมเขาบอกว่า ขอบุหรี่พี่สักมวนสิพี่อยากจะสูบแต่พี่ไม่มีเงินซื้อว่ะ
เออ
บอกได้พี่ผมก็จุดส่งให้แกนะผมก็จุดของผมด้วยขับไปก็สูบกันไปได้แหละ แต่พอรถมันมาถึงโค้งโค้งหนึ่ง
โอ๊ย หมาเห่า
ตรงนั้นมันมีวัด
เออ
ตรงนั้นมีวัดพี่ แล้วหมาตรงวัดนั้นน่ะมันหอนพี่
เออ
หอนแบบได้ยินเข้ามาในรถนะเพราะว่าผมเปิดกระจกอยู่อะ
เออๆ
หอนมาเลย โอ้ยหอนอะไรป่านนี้วะ
เออ
แล้ววัดแถวนั้นน่ะมันเป็นวัดป่าพี่มันก็จะมืดและน่ากลัวมากเลยพี่
ครับครับ
ระหว่างที่ผมขับรถไปตามทางเนี่ยอันเนี้ย พอพ้นโค้งนั้นน่ะ คือผู้หญิงคนนั้นน่ะหายไปตั้งเมื่อไหร่ไม่รู้พี่
เฮ้ย
หายไปดื้อๆเลย บอกเอ้า บอกกูจะคิดโดนแล้ว
เออ
ไม่น่ารับมาเลย
โอ้โฮ
หมาข้างนอกมันกัดอย่างนี้ ระหว่างที่ผมขับไปเนี่ยปึ๊บบอกแล้วตอนเนี้ยผมเริ่มกลัวแล้ว
เออ โอ้โฮ
ทั้งที่ในรถผมพูดตรงๆนะแอร์มันแทบไม่มีความเย็นเลยนะแต่มันรู้สึกว่าหนาวอะพี่
โอ้โฮหมากัดกัน <chuckles> เออๆ
มันหนาวแบบต้นคอเนี่ยร้าวลงมาเลยพี่แบบมันัมีใครเอาน้ำแข็งมาโปะตรงนั้นอะ
คร บๆเออ
ขนหัวผมมันเริ่มตั้งแล้วบอกว่าโอ้ยเรามาโดนอะไรวะเนี่ย ปกติผมจะวิ่งถ้าวิ่งกลางคืนจริงๆอ่ะผมจะวิ่งข้างนอกผมไม่ค่อยวิ่งข้างในหรอกเพราะว่าอันนี้คืองานมันเร่งไงผมทำเที่ยวด้วยไงผมก็เลยต้องทำจำเป็นต้องไปไง
ครับ อา เออ
ระหว่างที่ผมก็รู้สึกง่ายๆเท้าผมเนี่ยคือเหงื่อออกเลยนะเพราะว่าขนาดว่าผมถอดรองเท้าขับรถอะ
เออ เออ
เหงื่อออกมาชุ่มทั้งตัวเลยอะ
โอ้โฮ
ผมบอกว่าแถวนี้ปั๊มน้ำมันอะไรก็ไม่มี
ครับ
ผมจะจอดพักซะหน่อย
โอ้โฮ
ผมขับไปคราวเนี้ย อะไรรู้ไหมพี่เห็นพี่คนนั้นยังนั่งอยู่ที่เดิม
ครับ เฮ้ย
แต่สภาพเขาไม่เหมือนเดิมนะพี่ เขาหันมาปุ๊บเนี่ยหน้าเขาเนี่ยเละพี่เละครึ่งนึงเหมือนประมาณคนเหมือนถูกรถชนแล้วหน้ามันเละเลือดออกมาพี่
โอ้โฮ โอ้โฮ เออ
แล้วก็เสื้อผ้าเขาเนี่ยก็ชุ่มมันด้วยเลือดอะพี่
เออ
เขาก็บอกหันมาแล้วเขาก็หัวเราะให้ผมว่าคือ
โอ้โฮ เฮ้ย
เขาบอกว่า ไปส่งพี่ถึงที่เลยนะหนู
ครับ
ผมก็บอกว่า ไม่เอาแล้วโว้ยผมก็ใส่เกียร์นะผมก็เหยียบแบบเลยแบบความด้วยความกลัวเนาะ
เออ อืม
แถวสระบุรีพี่ก็รู้ๆอยู่ว่ามันมีเขาเป็นอะไรเยอะใช่ไหม
ครับๆเออๆ
มันก็แบบอาร์มก็อันตรายอยู่นะผมมาเกือบจะร่วงเขาเหมือนกันอ่ะขับรถคือมันเป็นโค้งอะผมก็แบบความกลัวเนาะเราก็ไม่ได้ค่อยระวังเท่าไหร่เนาะ
อืม ครับๆเออ
ความผมก็เลยมาพยายามจะไม่มองฝั่งตรงข้างผม
โอ้โฮ เออ
แต่ผมรู้สึกผมได้กลิ่นไอ้เนี่ยมีกลิ่นเหมือนประมาณว่าอะไรเน่าๆสักอย่างเนี่ย
ครับ
หันไปพี่เขาก็ยังนั่งอยู่เหมือนเดิมนะ
โอ้โฮ
ผมนั่งอยู่เหมือนเดิมสภาพนั้นเลยผมก็บอกว่าโอ้ยเมื่อไหร่จะลงไปสักทีมาคุณ
เออๆ
ผมก็กลัวคือความที่ผมกลัวมากคือผมกลั้นใจขับรถไปจนกว่า
เออ
จะหาที่สว่างสว่างเจอพี่หรือว่าปั๊มน้ำมันหรืออะไรก็ได้อะจะได้จอด
ครับ เออๆ
แล้ววิ่งลงรถไปก่อน แต่ผมหันไปที
เออ
เขาหายไปดื้อๆอีกแล้วพี่หายไปแบบ
เออ
เฮ้ย
โอ้โฮ
หายไปแล้ว ผมก็ ผมก็เลยแบบชะลอความเร็วรถลง ค่อยๆชะลอชะลอแต่คราวนี้อะไรรู้ไหมพี่
อา
อยู่คนนั้นอ่ะอยู่ๆอ่ะเขาห้อยหัวลงมาตรงหน้ากระจกรถผมเลยพี่เอาหน้ามาแตะกระจกรถผมเลยอ่ะ
เฮ้ย เออ เออ
ผมก็เลยเบรกกระทันหันแล้วเบรกแบบประมาณว่าเบรกล้อตายอ่ะพี่
เออๆ
ผมก็ร้องลั่นรถอยู่คนเดียวแล้วก็โดดไปหลบอยู่หลังรถอะพี่ไอ้ตรงหลังรถบรรทุกมันจะมีแคปเล็กๆของรถกระบะใช่ไหมพี่
โอ้โฮ เออ เออ
ผมก็หลบไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันนั่งคุดอยู่หลังเบาะอะ
โอ๊ย
ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ผมก็มองเฮ้ยเขาหายไปแล้ว ดูนาฬิกามาประมาณสัก 1:30แล้วตอนนั้น
ครับ
ผมก็เลยแบบอยากจะขับรถให้พ้นจากตรงนี้ไปจะอยู่ตรงนี้ก็อันตรายเดี๋ยวเกิดถ้าไม่เจอผีก็ต้องเจอโจรแล้ววะ
เออ เออ
แต่อย่างน้อยอ่ะผมก็ไม่ค่อยกลัวเพราะว่าหนึ่งในรถผมมันมีพวกมีดพร้าอะไรอยู่ผมไม่กลัวอยู่แล้วไงโจรมาแล้ว
เออเออ เออ
ผมก็เลยไปปีนเข้าไปนั่งอยู่ตรงเบาะคนขับ
ครับ
แต่ผมสังเกตอะไรรู้สึกแปลกๆพี่
อา
อันเนี้ยเหมือนมีคนน่ะนั่งอยู่ในรถผมอ่ะสามสี่คนอ่ะมันนั่งเบียดกันอ่ะอันที่ผมอยู่คนเดียวอ่ะ
เออ เออ เออ
ผมหันไปอะไรรู้ไหมพี่เห็นพี่คนนั้นแล้วก็มีผู้ชายคนนึงนั่งอยู่ตรงแคปหลังนะพี่
อา โอ้โฮ
สภาพไม่ต่างกันเลย
ไปเรียกพวกมาอีก
แล้วก็อีกคนนึงเป็นเหมือนประมาณนะเป็นเด็กผู้หญิงอายุมา14-15
อา
แบบตรงประมาณว่าเหมือนประมาณน่ะตรงท้องเขาเนี่ยเป็นรูโบไปเลยแล้วก็มีไส้ทะลักออกมาพี่
เออ เออ
ของเขาเนี่ยสติแตกเลยเปิดประตูรถแล้ววิ่งทิ้งรถเลยพี่วิ่งแบบไปรู้ไป
เออ โอ้โฮ
ถึงไหนเนี่ยคือ จนไปเจอทุ่งนามันมีทุ่งนาอยู่พี่
เออ
แล้วมีคนเหมือนประมาณว่าไอ้นี่อยู่กำลังแบบประมาณว่าสูบน้ำเข้านาเลยนะเขาก็ก่อกองไฟนั่งอยู่ตรงไอ้เนี่ยเขาว่าตรงเพิงเขาว่า
ครับๆ อา
ผมก็วิ่งไปหาเขาก็ถาม ลุงคนนั้นน่ะคือเหมือนแกตกใจน้องผมจะเป็นโจรหรือเปล่าแกก็เลยหยิบปืนจ่อมาที่ผมอีก
เออๆ เออ
ผมบอกลุงผมมาดีอย่ายิงผม
เออ
ถามเฮ้ยเอ็งเป็นใครวะเอ็งมาจากไหน ผมบอกโอ้ลุงผมโดนผีหลอกวะเนี่ยเขาบอกผีไหนวะ
ครับ
เขาก็เอาปืนไปวางแล้วเขาก็แบบมานี่นี่ เล่าให้ลุงฟังดิมันมาเอ็งมาจากไหนเนี่ย
อา
บอกผมมาขับรถบรรทุกผมมาจากนู่นผมจะเอาของมาส่งสระบุรีเนี่ย
ครับๆ
แล้วรถไปจอดรถเนี่ยผมวิ่งมาจากไหนวิ่งมาตั้งไกลเลยเนี่ยจะมาเจอลุงผมก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าเจออย่างนั้นอย่างนี้เขาบอกว่าผมไม่รู้หรอกไอ้สามคนนั้นมันเป็นผีไต้โหงน่ะ
อา โอ้โฮ
เขาบอกมันเป็นครอบครัวเดียวกันพ่อแม่ลูกกันเลยขี่มอเตอร์ไซค์มาประสบอุบัติเหตุ
โอ้โฮ ครับ
ถูกรถบรรทุกก็เลยชนตายไปเหยียบตายทั้งคู่เลยสามคนเลย
อ๋อ เออ
เหมือนประมาณว่าจะไปหาลูกเขาอีกคนนะลูกคนโตเขาแหละที่ว่าอยู่ตรงนั้นแล้วขี่รถก็ไปตอนกลางคืนนี่แหละ
เออเออ
แต่ถูกรถบรรทุกก็ชน
อืม
ผมบอกว่าเขาคงจะแบบเกลียดพวกเองละมั้งบอกผมก็ไม่ได้เป็นคนชนนะมันต้องมาหลอกผมอ่ะเขาบอกไม่ฆ่าก็ไม่รู้เว้ย
ครับ
บอกแล้วเองมายังไงบอกกูวิ่งหนีบ้านเนี่ยลุง
อา อา
ลุงก็บอกลุงผมรบกวนอะไรลุงหน่อยดิบอกรบกวนอะไร ลุงมีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมขี่ไปส่งผมหน่อยผมก็เลยจะลุงก็บอกได้ได้ได้ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับลุง
ครับ อา
ลุงก็บอกรถเองใช่ไหมคันสีขาวกันนะบอกใช่ใช่
อืม
ผมก็ลงรถผมลุงก็บอกว่าเอ้ยเจอใครอ่ะสุ่มสี่สุ่มห้าอย่ารับมั่วซั่วนะเว้ย
เออ
ผมบอกเขาก็ไปเกี้ยก็ไปคุยเหมือนลุงนี่แหละแต่สุดท้ายกลายเป็นผีอ่ะ
อืม
ลุงก็บอกข้าไม่ใช่ผีหรอกเว้ยไม่ต้องกลัวข้าหรอกแล้วลุงก็ขี่รถไป
ครับ
ลุงแกไปอย่างไวเลยนะที่ว่าแกจะค่อยๆไปทั้งที่แกอายุแกก็เยอะมากเลยนะแกขี่รถแบบวัยรุ่นเลยแบบบิด
อา เออ เออ
หายไปเลยอ่ะ
เออ
บอกโอ้โหทางลุงจะกลัวจริงอ่ะ ผมขึ้นรถมาปุ๊บเขาหายไปกันหมดแล้วพี่
ครับ
เขาเลยตัดสินใจขับรถต่อไป
เออ
ผมก็ขับรถผ่านทุ่งนาลุงอะไรก็ยังเห็นลุงทำอะไรอยู่เลยแหละ
ครับ
แต่คราวเนี้ยมันจะออกถนนใหญ่แล้วคือ ระหว่างทางเนี้ยผมจะเจอกับร้านค้าร้านหนึ่ง
อา
ก็พวกเฮ้ยมืดๆนี้มีร้านค้าอยู่วะ จะเออจอดซื้ออะไรกินข้างในมันสดชื่นหน่อยเนี่ย
อืม
ผมลงไปผมก็ไปหยิบเครื่องดื่มอ่ะมาสองขวด
ครับ
ผมก็เอาเงินไปวางผมก็บอกเรียกเขาคุณยายครับยาย คุณยายครับ ซื้อเอ็มร้อยหน่อยครับยาย ยายเขาก็หันมาแต่ยายไม่ได้แบบหันมาปกติหันมาแบบคอหัก
เอาอีกแล้ว เอ้ย
คอหักอะผมก็เลยร้องโยนของทิ้งแล้วก็วิ่งออกมาเลย
โอ้โห
หันมาอีกทีบ้านหลังนั้นไปเป็นบ้านร้างอะ
โอ้ย
ผมก็เลยบอกว่าโอ้ยเจออะไรเนี่ยไปแล้วเว้ยไม่เอาแล้วคือเหยียบแบบไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะพี่
เออ ครับครับ
<chuckles> แบบจนตำรวจอะตั้งด่านอยู่ขับรถตามผมอะตำรวจทางหลวงอะ
เออ เออ
จนกระทั่งผมว่าเฮ้ยเมาไหมเนี่ยเมายาไหมเนี่ยขับรถเงี้ย
เออ เออ
ผมก็เลยเล่าให้ฟังพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆฟังผมก่อนฟังผมก่อนอย่าเพิ่งอย่างนั้นอย่าเพิ่งจับผม แกก็บอกอีพี่คนหนึ่งที่เป็นเหมือนประมาณผู้กองบอกเออฟังเขาก่อนฟังเขาก่อนมีอะไรไปเล่าให้ฟังพี่ผู้กองคนนั้นก็บอกว่า เฮ้ยไอ้สามคนนั่นกับผีตายโหงบ้านหลังนั้นก็ไม่รู้อ่ะเขาโดนฆ่าตายายแกโดนปล้นโดนฆ่าตาย
โอ้
นะ แล้วบ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่มา20 ปีแล้วพี่คนพื้นที่นี่
โอ้โห โอ้โห
ผมบอกโอ้พี่ผมนี้พี่ยังกล้าจับผมอีกเหรอเนี่ยผมหนีมาผมต้องโดนอย่างเงี้ย
ครับ
เขาบอกว่ายังไงก็ต้องจับวะขับรถเร็วเกินกำหนดนี่
เออ
ผมก็จะโดนขับใบสั่งตรงนั้นไปบอกอันนี้ไม่เป็นไรพี่
เออ
เขาก็เลยเขียนใบสั่งผมเขาบอกไปเสียค่าปรับเองนะ
ครับ
แล้วพี่เขาก็ไป
เออ
อยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
เออ
ให้ผมขับรถตามไปหน่อยนี่แกขึ้นรถเก่งก็ได้แกขับหายไปอย่างเร็วเลย
ครับ
พอคราวนี้ผมไปถึงปลายทางผมก็ไปรอดัมอยู่
โอ้โฮ
ผมก็ได้ไปเล่าเรื่องเนี้ยให้คนขับรถด้วยกันฟังหลายคนเลย
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าเองก็เจอเหมือนกันเหรอวะ
อืม
พี่คนนึงชื่อพี่โป้ง
อา
แกก็บอกว่าเอ้ย พี่ก็เจอมันเองนี่แหละวะนั่งกันมาสามคนอันนั้นโบกสามคนทีเดียวเลย
โอ้โฮ
ความว่าพี่โป้งก็เป็นคนใจดีไง
เออ
แกบอกว่าเออขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลย แล้วก็เจอแบบนั้นแหละ
เออ
บอกลูกสาวนี่ตายน่ากลัวสุดว่ะบอกเลยรถจำได้ไหมว่ารถคันไหนเป็นคันเหยียบแล้วเรื่องนี้นานอย่างผมก็ไปถามคนที่ท่าทรายนั่นแหละ
เออ
ก็มีพี่คนหนึ่งอ่ะที่เป็นคนขับรถแมคโครเลย
ครับ
เขาบอกว่าเรื่องเนี้ย มันเกิดขึ้นมา10 กว่าปีที่แล้ว
อา
พี่นี่แหละเป็นคนเห็นเหตุการณ์เลยระหว่างที่แกขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงานนี่แหละ
อา
เอากลางคืนไงเพราะว่าที่เนี้ยงานที่เนี่ยมันจะเข้าเป็นกะ
ครับ ครับ
แกเข้ากะดึกไงเพราะว่าต้องขับรถช่วงกลางคืนบางทีเนาะ แล้วก็มาเฝ้ารถด้วยแกระหว่างแกขับมอเตอร์ไซค์มา
อาๆ
เห็นสามคนพ่อแม่ลูกขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมีรถบรรทุกก็มาวิ่งตามหลังมาเหมือนประมาณว่าขับมาเร็วแล้วรถคันนี้เบรกกระทันหันคือรถบรรทุกคันนั้นเบรกไม่ทันเลยชนแล้วทับร่างทั้งสามคนนั้นก่อน
อาๆ ครับ โอ้โฮ
บอกขนาดนั้นเลยพี่บอกเออตรงที่เองเจอน่ะไอ้ตรงศาลานั่นแหละที่มันต้นไม้อ่ะ
เออ เออเออ
เขาบอกเองไม่รู้หรอวะคนผัวน่ะคอหักคาที่เลย
ครับ
คนเมียนี่ก็หัวนี่เละเลยนะ
อา
คนลูกแบบท้องเลยแตกไส้เนี่ยทะลักออกมาเลย
อาๆ
เขาบอกว่าเจออย่างนั้นเลยพี่
โอ้โฮ
ไอ้ย่าพูดตรงๆตอนนั้นอ่ะผมยอมรับว่าฉี่ราดบนเบาะรถเลยนะยอมรับว่าฉี่ราดนะ
ครับครับโอ้โห เออเออ
เขาบอกว่าพวกนั้นเขาก็ยังมาล้อเลียนผมอยู่ว่าผมฉี่ราดอ่ะ
เออ
บอกลองมาเจอมั่งคนไม่เจออ่ะแล้วจะรู้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีป่าไอ้คนชื่อป่าช้างแกเป็นคนเก่าคนแก่นะคนขับรถแบบโอจมังแล้ว
ครับ อา
แกยังพูดบอกแล้วว่าอย่าไปรับคนมั่วซั่วเองเนาะถ้าเกิดมันเป็นโจรขึ้นมาแล้วมันปล้นมันสามคนเนี่ยมันล็อกคอเองมันเอามีดจี้เองอ่ะเองจะไปสู้มันได้ปะวะ
เออเออ ครับ เออเออ
บอกคงจะสู้มันได้คงจะตายอย่างเงี้ยเราบอกก็นั่นแหละ
ครับ
อย่าไปรับมั่วซั่ว
โอ้โฮ
ไม่เจอโจรกับผีแล้ววะ
ครับ <chuckles> เออเออ
เรื่องก็มีอยู่ประมาณนี้พี่
เออ โอ้โฮ ไปเจออะไรครับคุณยุทธนี่มันหนักเกินไปแล้วโอ้โฮไม่แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะที่ขับรถมาส่งเรานะ ลุงอะลุงอะ
คือลุงแกเป็นคนทำแถวนั้นแหละชาวบ้านแถวนั้นคือมาทำนาไงคือนาก็อยู่ตรงนั้นไง
อ๋อ อ๋อ นึกว่าคุณลุงเนี่ยเป็น
แกมานอนเฝ้าที่โรงที่นากันด้วย
นึกว่าคุณลุงเนี่ยเป็นสามีร้านของชำที่เสียชีวิต
ร้านอันนั้นน่ะเรื่องนั้นก็นานแล้วนะผมถามเขาบอกโอ้ยมันเป็น
เออ โอ้โฮ
ปีไปแล้วยายแกโดนโจรปล้นโจรขึ้นบ้านไง
นี่มันวันอะไรวะเนี่ยคือแบบเจอแบบอย่างงั้นน่ะมันต้องช็อกตายแล้วนะคุณยุทธนะ
ไอ้เงี้ยตรงๆวิ่งออกจากบ้านจิ้งจกมันทัก
เออ
สองแล้วผมก็ดันลืมพระเครื่องที่ผมห้อยประจำไว้ที่บ้านด้วยมาถึงที่ทำงานแล้วคือ
เออเออ เออ
เฮ้ยเราลืมพระนี่หว่า
ครับ
คือมันเหมือนมันจะมีดวงอย่างหนึ่งอะให้เราต้องเจออะ
อืม
เพราะปกติผมจะห้อยพระติดตัวตลอดนะ
เออเออ
แล้วไม่ก็พญาครุฑเนี่ยผมจะห้อยติดตัวตลอดเลย
โอ้โฮ เออโอ้โฮ คือมุมมองของคนเนี่ยคนที่เขาขับรถบรรทุกรถ ขนดินขนอะไรเนี่ย เออพี่ๆเหล่านี้เนี่ยเขาใจดีนะคือผมเนี่ยเป็นคนเดินทางบ่อยๆเนี่ยผมจะรู้ดีเลยเวลาทักทายเวลาเจอกันโอ้พี่เขาอัธยาศัยดี บางครั้งเนี่ยไปรับไปอะไรมานี่มัน
ใช่พี่
บางคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรเนาะแต่สุดท้ายแล้ว เราช่วยเขาเนี่ยแต่ไปกลายเป็นผีมาหลอกเราเนี่ยโอ้โฮ เจออย่างงั้นเนี่ยมันน่ากลัวสุดนะคุณยศนะ
แล้วอีกอย่างคือเขาคงจะฝังใจว่าไอ้รถบรรทุกคันพวกเนี้ยมันชนฉันตายมันทำให้ฉันตายทั้งที่ว่าเราก็ไม่ได้รู้จักกับเขาแล้วไม่ใช่เป็นคนที่มาทำเขาด้วยไง
เออ ใช่ๆๆ จิตสุดท้ายไงจิตสุดท้ายของเขาก็ยัง
คือเขาจำไว้ว่าไอ้พวกนี้รถพวกนี้
เออๆๆแล้วหลังจากวันนั้นเรายังขับผ่านตรงนั้นอีกไหม
ก็ไม่จำเป็นก็จะไม่ไปถึงไปก็จะเหยียบไปให้เร็วที่สุดอ่ะ
เออ เหรอโอ้โฮแล้วยังเห็นอยู่ไหม
ก็เห็นบ้างแต่ผมพยายามทำเป็นไม่เห็นเขาขับฝ่าผ่านไปเลย
<chuckles> โอ้โฮ น่ากลัวคุณยุทธสุดๆเลยอะคนที่เขาขับรถแบบเนี้ยมันมีเรื่องราวเรื่องแบบพวกนี้มาเล่าให้กันฟังเยอะมากเนี่ยคุณเกรียงไกรเนี่ยจะมาเล่าพรุ่งนี้เนี่ยก็เก๋งรถบรรทุกเหมือนกันนะเขาก็เจอแบบเนี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ก็ยัง
อืม
ไม่รู้ว่าเจออะไรบอกว่ามีทั้ง3เรื่องเลยแล้วก็เป็นเรื่องสั้นๆเออ
แล้วก็แท็กซี่ก็เจอเยอะเลยพี่แบบยมอ่ะแท็กซี่ก็เยอะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งดึกๆแล้วก็พวกไรเดอร์ส่งอาหาร
อืม
แล้วคนขับรถตู้เนี่ยเจอบ่อยสุดเลยยิ่งใครที่ดึกๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่โอ้โฮ อาชีพเนี่ยไม่ต่างอะไรจากคนที่เป็นรปภเลยนะรปภนี่ก็
ใช่แล้วก็ตำรวจด้วยตำรวจสายตรวจเนี่ยก็เจอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ๆโอ้โฮโอเคโอเคคุณยุทธแหมวันนี้มันมากเลยรู้สึกแบบ ฟังแล้วโอ้โฮเจออะไรมาวะน่ะมันเยอะเกินไปอะเออๆๆอะโอเคขอบพระคุณมากคุณยุทธเดี๋ยวยังไงมาเล่ากันใหม่นะคาดว่าต้องมีอีกหลายๆเรื่องมาฝากกันแน่ๆเนาะ
ครับผม ครับผม โหมีเยอะเลยพี่
เออ <chuckles> โอเคโอเคยังรอเสมอแล้วก็ยังมาเล่าได้เสมอนะครับโอเคครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับ